หรือถุงเท้ากันลื่นจะไม่สำคัญสำหรับโกอุ้มธีราทรบุญมาทันนะครับในยุคของฟุตบอลสมัยใหม่ในยุคของแฟชั่นฟุตบอลเนี่ยหลายๆคนคงเห็นแล้วนะครับว่านักฟุตบอลก่อนจะลงสนามเนี่ยหนึ่ง item ที่ต้องมีและขาดไม่ได้คือถุงเท้ากันลื่นนะครับคือต้องบอกว่าทุกคนในปัจจุบันเนี่ยทั้งระดับโลกระดับเอเชียแม้กระทั่งไทยลีกเนี่ยใส่ทุกคนแต่ผมสังเกตคนหนึ่งนะฮะอย่างโกอุ้มธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเขามักจะไม่ใส่ กันลื่นนะเขาเห็นเวลาการแต่งตัวคือเขาจะใส่ถุงเท้าของทีมที่ได้ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติของบุรีรัมย์เลยใส่เป็นยาวรัดไปเลยไม่ค่อยเห็นใส่กันลื่นไม่ว่าจะเป็นช่วงซ้อมก็ดีช่วงลงแข่งขันก็ดีไม่ใส่เลยหรือว่าเขามีเทคนิคเทคนิคแบบไหนที่ทำให้ตัวเองมีเรื่องของสมรรถนะในการ วิ่งการเลี้ยงรูปแบบไหนเนี่ยใครอยากรู้เนี่ยลองมีให้ข้อมูลมานะอันนี้ผมสังเกตแล้วไม่เห็นเลยไม่เห็นว่านี่คือการลื่นเห็นคือนี่คือรองเท้าถุงเท้าที่ทางทีมให้มาไม่มีการลื่นแบบคนอื่นที่เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะครับก็เลยสงสัยว่าโกอุ้มไม่ถนัดและชื่นชอบถุงเท้าแบบที่เป็นแบบของทีมให้มาอะไรประมาณนี้เนาะลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันครับว่าหลายๆคนคงอาจจะไม่ถนัดกับการลื่นเหมือนกับโกอุ้มหรือเปล่า